ไงครับทุกคนฮะอยู่กับผมนิจิคุณคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราเปิดกล้องเลยอ่ามีไอเทมใหม่นะฮะก็คือหูแมวนั่นเองนะครับให้สมกับเป็นนิจิหน่อยนะครับอ่ะก็วันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับเล็กๆน้อยๆเป็นตู้กาชานั่นเองนะครับสำหรับเพิ่มโอกาสได้รับแสงมืดเก่าเอออยู่ๆก็มานะครับเราก็มาเป็นทางด้านของบาวร็อกด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับเป็นบาวร็อกนะฮะเป็น ซี อี โอ นะครับส่วนธาตุมืดเนี่ยจะเป็นนาฬิกาปู่แล้วก็อ่าเยลลี่นะครับซึ่งแต่ละตัวนี่ก็มีความเก่งแตกต่างกันมากนะครับอ่าและสิ่งที่เราหวังว่ามันจะมาก็มาจริงด้วยนะครับก็คือบาวร็อกนั่นเองนะครับมาในเป็นตู้ของธาตุแสงนั่นเองนะครับส่วนใครรอรุ่นธาตุมืดก็รอวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยเนาะนะครับว่าธาตุแสงจะมาก่อนตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบสองนั่นเองมีเวลาตั้งเจ็ดวันแน่มากนะครับโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับทุ่มทุก ไอ ดี ฮะวันนี้เพื่อบาวร็อกครับเพื่อบาวร็อกเดี๋ยวดูก่อนอ่าขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าเก็บอะไรหมดยังนะฮะ แหม่เปิดประเดิมด้วย ไอ ดี หลักนะครับ อ่ะเก็บเก็บ part เก็บ part เมื่อกี้แอบนั่งนั่งเคลียร์ภารกิจแป๊บหนึ่งนะฮะแอบ มีการแอบไปนั่งเคลียร์ภารกิจนิดนึงนะครับอ่ะ เปิดกล่องได้ตั๋วไม่เอ่ยเดี๋ยววันนี้เปิดตั๋วก่อนแล้วค่อย ruby นะครับตามๆกันไป โหได้ขนนกอีกแล้วนะครับไป ไม่มีเทคนิคนะครับไม่มีเทคนิคไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเปิดอย่างเดียวเลยนะครับปกติเราใช้สูตรเยอะมากสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> โอเคอยู่ในตู้นี้นะครับตู้บาวร็อกนั่นเองนะครับป่ะเดี๋ยวเปิดรวดเดียวสามไอดีเลยนะครับ ขอยกเลิกสักห้าครั้งหน่อยนะฮะไอ้เจ็ดดิ หกเจ็ดโอเค let's go นะครับ สามครั้งนะครับสิบห้าตัวก่อนแล้วก็ค่อย ruby ตามนะครับได้ไม่ได้ก็ก็ช่างหัวมันนะครับเพราะเติมอ่าตัวแพ็คเนี่ยเราก็เติมไปแล้วนะครับ โอ้โหมุนนาวิกโยธินฮะไป ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปคือ เราเติมไปแล้วแพ็คนั้นเพราะว่าเราคิดว่าเออมันจะไม่มาในตู้ไงอ่าในตู้แสงมืดเก่าแล้วแม่งสรุปสุดท้ายมาเว้ย เออสุดท้ายมาแล้วแบบเอ้าแล้วที่เปิดไปอ่ะคืออะไรอ่ะเออ ที่เราเปิดไปคืออะไรนะครับไม่เป็นไรแล้วกันเราเปิดต่อนะครับยังเหลือเวลาอีกเจ็ดวันนะครับเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวปิดลีกนะครับเปิดต่อนะครับแล้วก็พอเป็นมืดมืดเก่าเนี่ยเดี๋ยวมืดเก่าเราจะไม่เปิดนะครับโอ้โหครูฝึกทหารตกกระจายหมดนะครับเป็นบาวเหมือนกันนะฮะโอ้โหยังไม่ได้เลย ไปนะครับบาวร็อกนะฮะ damage แสงที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ตัวนี้ไม่อยากได้เพราะผมมีเจมม่วงอ่าเจมม่วงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะทับทางกันอ่ะโอเคมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับทุกคนไป สองสามสี่ห้าหก ส่วนใหญ่ผมชอบยกเลิกเจ็ดครั้งนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน <laughs> ถึงผมผมไม่ค่อยผมไม่ชอบเลขเจ็ดนะผมชอบเลขห้าเลขหกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเลขเจ็ดเป็นเลขที่ไม่ชอบอะเป็นเลขที่ที่แบบเกินๆนะครับตัวแรกมาเป็นรถเข็นเด็กน้อยฮะอืมยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับโตได้ปะร้องเพลงได้ยัง โอ้โหฮิเมะฮะเจ็ดดาวโอ้โหจะบ้าตายฮึบโอ้ชั้นต้นฮะมงอัปลักษณ์สายลับครับอือหือสุดยอดฮะเกลือเต็มเต็มฮะเค็มจัดๆเลยนะฮะโอ้โห ไปต่อห้าสิบ ruby ฮะไป คือเป็นอะไรที่แบบเข็มมากนะฮะไอดีหลักเรากับตัวธาตุแสงเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันเลยจริงๆนะฮะ เป็นธาตุน้ำมาธาตุไม้อ๋อดาวินชีโอเคนะครับช่างมันนะครับก็ตามสภาพครับตามตามสภาพนะครับเพราะว่า ผมเดาไว้อยู่แล้วแหละนะครับว่ามันจะเกลือมากแค่ไหนนะครับสำหรับ ทุกๆ ไอ ดี ที่เปิดนะครับใครที่ได้โชคดีนะครับโชคดีด้วยนะครับยินดีด้วยแต่ใครที่ยังไม่ได้ก็สู้ๆนะครับอย่างผมเองเนี่ยนะครับ ตามหาทัวธาตุแสงเนี่ยมาเยอะมากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีแต่ธาตุมืด <laughs> ดูสิ อย่างในทีมหลักนะครับทั้งสล็อตนะครับทั้งเจม่วงโอ้โหธาตุมืดเยอะแยะไปหมดเลยมีแสงตัวนึงที่จะพึ่งพาได้ก็คือบราวน์นักมายากลนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะปั้นแล้วนะครับอ่าเริ่มปั้นแล้วนะครับก็ในเมื่อเราเปิดไม่ได้ตัวใหม่เราก็ปั้นตัวเก่าที่เรามีพร้อมกับโอลิเวอร์นะครับบวกสองแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ ไอ ดี สองกันเลยนะครับแป๊บนึง อ่ะที่นี่ใน ไอ ดี สองเราเนี่ยนะครับก็จะมีแค่ตั๋วนะครับเปิดแค่ตั๋วแล้วกันเพราะว่ารูบี้ไม่ถึงสามร้อยเนาะเดี๋ยวเราเปิดในไลฟ์ในวันเสาร์แล้วกันอ่าคลิปนี้น่าจะได้ลงวันศุกร์หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเห็นวันไหนก็ลงวันนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดตั๋วแบบ แปดจุดห้า ก่อนอ่าดูว่าล้างเกลือหน่อยล้างเกลือหน่อยมา ตัวดีๆหน่อยอึ๊บใช้ได้สักตัวไหม ใช้ไม่ได้สักตัวนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ไอ ดี รองของเรา ไอ ดี ที่สองเนี่ยนะครับมีอยู่ยี่สิบตัวก็สี่ครั้งพอดีไป คือถ้า ไอ ดี นี้ได้บาวร็อกอีกนะ ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี ที่แบบ ตั้งแต่เล่นมา ไอ ดี นี้ไม่โชคดีที่สุดเลยเว้ยคือ ไอ ดี หลักจะเปิดไม่ค่อยได้เว้ยแต่ว่า ไอ ดี รอง ไอ ดี สองเนี่ยเปิดได้แม่งทุกอย่างเลยเว้ยจริงๆนี่ไงต้นไม้ฮะบ่นเยอะบ่นเยอะ ไปนะครับเปิดแค่ตั๋วเนาะแล้วก็เดี๋ยว อ่าสามร้อย ruby เนี่ยอีกรอบนึงเดี๋ยวไปเปิดที่ ไอ ดี สามนั่นเองนะครับคลิปนี้ไม่อยากให้มันถึงสิบนาทีนะฮะ ถ้าสิบนาทีเป๊ะก็ดีนะครับเดี๋ยวลองตัดดูเนาะฮึบโอ้โห อาริสราชินีแห่งดวงใจก็มาครับอาริสขาล็อกเมื่อกี้เปิดถูกตู้ป่าวะใช่ไหม <laughs> โอเค สี่ห้าไป let's go ครับ เจม่วงไม่ใช่เจม่วงสิ <laughs> บาวร็อกนะฮะถ้าบาวร็อกมา ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้จะขึ้นไปเพชรสองไม่งั้นก็เพชรหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะตอนนี้อ่ายืนอยู่เพชรสามได้นะครับ โอ้โหเฮ้ยเซตเดียวกันเลยเหรอนักกอล์ฟ เซตเดียวกันกับอลิสเลยเมื่อกี้นะครับเซตเซตเดียวกันเลยเฮ้ยอะไรกันนี่อ่ะลองดูกันนะครับ ห้าตัวสุดท้ายแล้วปะใช่ไหมบาวร็อกครับ บาวร็อกบาวร็อกบาวร็อก จบแล้วนะครับ เป็นเลี้ยวหนาต้นไม้ซะงั้นเลยนะฮะ ไอ ดี สองเรานะครับก็ตามนั้นครับตามนั้นแต่ถ้ามีอ่าเดี๋ยวรูบี้เปิดอ่ารูบี้มาเพิ่มวันเสาร์นี้นะครับหรือว่าตั๋วกาชาที่เกมแจกแจกเข้ามาตามอ่าตามพาร์ทหรือตามต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดต่อในไลฟ์กันนะครับในวันเสาร์เนาะนะครับใครที่ไม่เคยดูไลฟ์มาดูไลฟ์ด้วยนะครับบอกเลย นะครับเดี๋ยวไปเจาะกันที่ ไอ ดี ที่สามนั่นเองนะครับไป อ่ะกลับเข้ามาสู่ ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี สุดท้ายของเรานะครับกับสิบห้าตัวแล้วก็สามร้อย ruby นะครับมาดูว่า ไอ ดี สามของเราเนี่ย ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะเอ่อพูดยังไงดีอะ <laughs> ไอ ดี ที่ไม่ค่อยจะโชคดีเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ว่ามีอันนี้นะมีอาวุธลับของริวโกมาชิ้นหนึ่งนะครับหมายถ้าได้ อ่าบาวนะครับบาวร็อกมาตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็น่าจะขึ้นไปแถวๆเพชรหนึ่งไม่ใช่เพชรหนึ่งดิทองหนึ่งได้สบายนะครับอ่าอ่าลองดูนะครับเดี๋ยวไปเปิดไล่เกลือกันก่อนนะฮะไล่ดวงไล่ดวงไล่ดวงบ้าอะไรเหรอ ครับสิบตัวเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะมา ขอตู้ที่ใช้ได้หน่อยนะครับเพราะ ไอ ดี นี้เนี่ยต้องการตัวเอ้ยรถไฟไปทำงานเฮ้ยเดี๋ยวนะรถไฟไปทำงานเร็วหนาดเร็วหนาดขึ้นรถไฟเลยเหรอ <laughs> นะครับโอ้โหมัธยมไม่ใช่มัธยมอัศวินชั้นชั้นต้นใช่ไหมอ๋ออันนี้ชั้นสูงเจ็ดดาวฮะโอเค นักสู้ไซมอนฮะโอ้โหเฮ้ยบ๊อบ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 โอ้โหสตีฟอ่ะ <laughs> เฮ้ยบ๊อบไม่ออกว่ะเป็นไปได้ยังไงกันนะครับโอ้โหจบแล้วนะครับไป ตู้ต่อไปนะครับไม่รีรอเลยนะครับผมคนจริงจริงจังนะฮะไป อย่างน้อย ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง เราไม่ได้บาวล็อกใช่ไหมเพราะว่ามันมีตัวค่อนข้างเยอะใช่ป่ะถ้า ไอ ดี นี้ได้บาวล็อกใช่ไหม ไอ ดี ที่สามเนี่ยเราก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าจากคือสังเกตง่ายเลยจากทีมใครที่ไม่มีบาวล็อกเนี่ยพอมีบาวล็อกปั๊บคือแบบข้ามขั้นได้เลยนะครับข้ามลีกไปได้อีกลีกหนึ่งได้เลยนะครับโอ้โหรถเข็นกุ๊กไก่อ่ะเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนไป ยกเลิกสักสามครั้งซิมา ลองดูนะครับถ้ามันได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ก็สู้ต่อไป <laughs> โอเคครับไป บาวล็อก อือหือนาวิกโยธินฮะไปลงเรือกันอีกแล้วนะครับห้าตัวสุดท้ายฮะ มาฮะมาฮะบาวล็อกฮะ ครับโยกหัวมาแล้วโยกหัวบาวล็อกฮะยังไงเอ่ย วีบบาวโอ้โหบาวเหมือนกันแต่เป็นหัวขโมยวะ ออกออกเข้าใหม่สักรอบไหม <laughs> รู้สึกไอดีลองเรา ไม่ค่อยจะดีเลยไอดีหลักก็เหมือนกันนะครับโอเคไปนะครับ ถ้าไม่ได้บาวล็อกขอ ซี อี โอ ก็ได้ <laughs> เริ่มเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วจากตอนแรกจะเอาบาวล็อกใช่ไหมตอนนี้เอา ซี อี โอ อ่ะโอเคนะครับไปสามร้อยรูบี้ขี้เกียจยกเลิกแล้วนะครับไป จะได้เฮหรือเปล่าฮะจะได้เฮหรือเปล่านะครับต้องมีแค่สาม ไอ ดี เนี่ยนะครับ มาแต่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าบาวล็อกมันโหดแค่ไหนนะครับเปิดได้ยากก็น่าจะเป็นกลโกงของของตัวกาชาไอของของกาชาเขาแหละนะครับก็ต้องทำให้เปิดยากหน่อยนะครับเพราะตัวมันโกงนั่นเองนะครับอ่ะตัวที่สองฮะ แปดดาวเลยเหรอ เฮ้ยแปดดาวเลยเหรอบาวร็อกอะ มาร์ชเมลโล่ เฮ้ยแต่แบบใกล้เคียงละใกล้เคียงละใกล้เคียงละอันนี้บาร์เมโลและบาวเหมือนกันนะครับบาวร็อก กับตันโจรสลัดนี่มาทั้งเจ็ดดาวแปดดาวแล้วก็แปดดาว ultra นะครับมีแปดดาว hyper ไหมนะครับฮึบสโนว์บอร์ดโคนี่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ กบเจ็ดดาวอะไรวะเฮ้ย อะไรอ่ะสเลดงับงับเคยไอดีนี้มีสเลดงับงับแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยไม่เอาดิเนี่ยไอตัวที่ไม่เพิ่มโอกาสชอบมาเว้ยสเลดงับงับไอดีนี้มียังอะ แล้วมันไม่ค่อยเก่งอ่ะสเลดงับงับมาสเลดงับงับเรามีไอดีไหนนะ เอ๊ะหรือว่าเราไม่เคยมีเลย ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตดูสเลดงับงับโอ้ตัวนี้มี buff อมตะโอ้ อืมอืมในลีกล่างๆอย่างเราน่าจะใช้ได้อ่าเขาบวกไว้เลยเขาบวกไว้เลย แต่เห็นเก้าดาวนะตัวนี้นะครับเห็นตัวนี้เนี่ยเก้าดาวใน พี วี พี เยอะนะแต่ก็ไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไร <laughs> ในลีกสำหรับ ไอ ดี หลักที่อยู่อ่าเพชรสามเพชรสองเพชรหนึ่งอย่างเงี้ยมัน มันรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์นะครับตัวนี้เนาะแต่มีตัดแร่ด้วยว่ะเออเอาเรื่องนะครับเฮ้ยอันนี้ขาดอันเดียวเองเดี๋ยวค่อยไปผลิตนะครับเดี๋ยวค่อยไปผลิตแล้วกันนะครับอ่า ไอ ดี สามนะครับก็มาได้แค่นี้ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สองเองก็พัฒนาไปแค่นั้นนะครับเพราะว่ามันแบบ ตามนั้นแล้วนะเพราะว่ามันแบบเปิดไม่ได้นะทุกคนก็สู้ต่อไปนะครับใครที่เปิดได้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยแต่อย่างผมเนี่ยต้องสู้ต่อไป <laughs> เติมแพ็คแล้วก็ไม่ได้เปิดกาชาตัวก็ไม่ได้รูบี้ก็ไม่ได้โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับเจอกันใน stream ด้วยนะครับ Let's go.